สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน วันนี้เราจะมาดู เจ็ด หุ้นน่าเก็บนะครับ พื้นฐานดีแล้วก็ปันผลปี หกหก นี่สูงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นทั้ง เจ็ด ตัวก็คือหุ้น Origin นะครับ เอ เอส เค เอ เอส เค นะ เอเชียเสริมกิจ Leasing นะครับ Pylon JMT SAWAD AP และ SCCC นะครับ SCCC นี่ปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับ เรามาดูงบการเงินทั้ง เจ็ด ตัวกันนะครับ เรามาดูสินทรัพย์รวมกันนะครับ สินทรัพย์รวมณไตรมาสสามปีหกหก สินทรัพย์สูงสุดก็ แต่จริงมันวัดกันไม่ได้นะ เพราะว่าอยู่คนละ sector กันนะครับ เรามาดูตัวแรก Origin กันนะครับ ก็สินทรัพย์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ดูดีนะครับ ปีหกสอง สินทรัพย์อยู่แค่ สองหมื่นสองพันเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ปัจจุบันไตรมาสสามปีหกหก มีสินทรัพย์อยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะครับ หนี้สิน Origin ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ปีหกสองมีหนี้สินอยู่แค่ สองหมื่น กว่าล้านนะครับ แต่ปีหกหกณสิ้นไตรมาสสามมีหนี้สินอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ เอ เอส ต่อไป เอ เอส เค นะครับ เอเชียเสริมกิจ Leasing นะครับ สินทรัพย์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนกัน หุ้นดีๆจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เหมือนธุรกิจโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ สินทรัพย์ของ เอ เอส เค ปีหกสอง สี่หมื่น กว่าล้านนะครับ ปัจจุบันปีหกหก เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาทนะครับ หนี้สิน ปีหกสอง สามหมื่น กว่าล้าน ปีหกหก หกหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ไพลอนนะครับ สินทรัพย์ปีหกสอง มีสินทรัพย์ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท ปัจจุบันปีหกหก ณ สิ้นไตรมาสสาม มีสินทรัพย์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ล้านบาท หนี้สิน ปีหกสอง มีหนี้สิน หกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ปัจจุบันมีหนี้สินอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ โอ้ หนี้สินลดลงเยอะเลยนะครับ หายากนะครับ หุ้นที่หนี้สินลดลง ตัวต่อไปนะครับ JMT ปีหกสอง มีสินทรัพย์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทครับ อันนี้ก็โตขึ้นทุกปีนะครับ สินทรัพย์ ปีหกหก มีสินทรัพย์อยู่ที่ สี่หมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท เรามาดูหนี้สินกันนะครับ ปีหกสอง มีหนี้สินอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยแปด ล้านบาท ปัจจุบันปีหกหก มีหนี้สินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสิบสาม ล้านบาท ตัวต่อไปนะครับ สวัสดิ์ ปี หกสอง มีสินทรัพย์อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันปี หกหก มีสินทรัพย์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยห้า ล้านบาท หนี้สิน ปี หกสอง มีหนี้สินที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท แต่ปัจจุบันปี หก มีหนี้สินกระโดดไปเป็น แปดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท ตัวต่อไป AP นะครับ ปี หกสอง มีสินทรัพย์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กว่าล้านนะครับ ปัจจุบันเติบโตเป็น เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท หนี้สิน ปี หกสอง มีหนี้สินอยู่ สามหมื่นสองพัน กว่าล้านนะครับ ปัจจุบันปี หกหก มีหนี้สินอยู่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบหก ล้านนะครับ ก็สูงกว่าไม่ได้เยอะครับ ตัวสุดท้าย SCCC ปี หกสอง มีสินทรัพย์ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยหก ล้านบาท ปัจจุบันปี หกหก มีสินทรัพย์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท หนี้สินปี หกสอง มีหนี้สินอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ปัจจุบันปี หกหก มีหนี้สินอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ด ล้านบาท หนี้สินลดลงประมาณหมื่นล้านเลยนะครับสำหรับ SCCC เรามาดูรายได้รวมกันนะครับ Origin ก็มีรายได้ไม่ได้แตกต่าง ปัจจุบันมีรายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทครับ ไตรมาสสามของปี หกหก แต่ก็ณสิ้นปีก็ก็คงไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ กับปีที่ผ่านมากำไรสุทธิ Origin ก็ปี หกสอง มีกำไรอยู่ สามพันยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ ปัจจุบันณสิ้นไตรมาสสามมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เอ เอส เค เอเชียเสริมกิจ ลิสซิ่งนะครับ ปี หกสอง มีกำไร เออมีรายได้อยู่ สามพัน กว่าล้านนะครับ ปัจจุบันปี หกหก สิ้นไตรมาสสามมีรายได้อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ ก็น่าจะรายได้ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอ เอส เค ปีที่แล้วนี่รายได้ ห้าพัน กว่าล้านนะครับ ปีนี้ก็คงไม่ต่ำกว่าปีที่แล้วครับกำไรสุทธิ เอ เอส เค มีกำไรสุทธิทุกปีนะครับ แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปี หกสอง มีกำไรแค่ แปดร้อย กว่าล้านนะครับ ปัจจุบันสิ้นไตรมาสสามของปี หกหก มีกำไรที่ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ล้าน ตัวต่อไปไพลอนนะครับ รายได้รวมปี หกสอง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ไพลอนนี่รายได้ไม่ค่อยแน่นอนนะครับ ปัจจุบันปี หกหก ในสิ้นไตรมาสสามมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ มาดูกำไรสุทธิกันนะครับ ไพลอนมีกำไรทุกปีนะครับ แต่ไม่ได้เยอะ ปี หกสอง กำไรอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท ปัจจุบันปี หกหก ไตรมาสสามกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ล้านบาท ตัวต่อไป JMT มีรายได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปี หกสอง สองพันห้าร้อยสามสิบหก ล้าน ปัจจุบันปี หกหก มีรายได้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทครับ สิ้นปี หกหก ก็น่าจะแซงปี หกห้า ได้นะครับ เรามาดูกำไรสุทธิกันครับ JMT มีกำไรทุกปีนะครับ แล้วก็กำไรมีอัตราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปี หกสอง นี่กำไร หกร้อย แค่ หกร้อย กว่าล้านนะครับ แต่ปี หกสาม หกสี่ หกห้า หก นี่กำไรไปแตะพันล้านทุกปีนะครับ ปัจจุบันสิ้นไตรมาสสามปี หกหก มีกำไรสุทธิที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ตัวต่อไปสวัสดิ์นะครับ ก็เติบโตดีขึ้นกับทุกปีนะครับ สวัสดิ์ปี หกสอง รายได้ไม่ถึงหมื่นล้านนะครับ เก้าพัน กว่าล้าน แต่ปี หกสาม หกสี่ หกห้า นี่รายได้สูงกว่าหมื่นล้านหมดเลยนะครับ ปี หกหก สิ้นไตรมาสสามมีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหนึ่ง ล้านบาทครับ สวัสดิ์มีกำไรทุกปีนะครับ สูงสุดคือปี หกสี่ นะครับ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้าน ปัจจุบันปี หกหก ณ สิ้นไตรมาสสาม มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนะครับ ตัวต่อไป AP นะครับ AP ก็มีรายได้รวมที่เติบโตขึ้นทุกปีนะครับ ปี หกสอง สองหมื่นสามพัน กว่าล้าน ปี หกสาม สองหมื่นเก้าพัน หกสี่ สามหมื่นหนึ่งพัน หกห้า สามหมื่นแปดพัน ปี หก มาสิ้นไตรมาสสาม สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ AP มีกำไรสุทธิทุกปีนะครับ สูงสุดคือปี หกห้า ปีที่แล้วนะครับ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับสำหรับปี หกหก สิ้นไตรมาสสาม มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสิบเก้า ล้านบาทครับ ก็ ก็น่าจะมีลุ้นแซงปี หกห้า นะครับ ตัวสุดท้าย SCCC นะครับ ปูนซีเมนต์นครหลวง รายได้รวมปี หกสอง มีรายได้รวมอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท แต่ปี หกห้า นี่มีรายได้แซงปี หกสอง ไปแล้วนะครับ ห้าหมื่น กว่าล้าน ปัจจุบันปี หกหก ไตรมาสสิ้นไตรมาสสาม มีรายได้รวมที่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทครับ SCCC มีกำไรสุทธิทุกปีนะครับ สูงสุดคือปี หกสี่ นะครับ สี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ปัจจุบันปี หกหก สิ้นไตรมาสสาม มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ต่อไปเรามาดู อาร์ โอ เอ นะครับ และ อาร์ โอ อี ครับ อาร์ โอ เอ Return on Asset นะครับ ค่าที่เหมาะสมอยู่ระหว่าง สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับปี หกหก ก็ตัวที่ทำได้ดีก็คือ Origin นี่ สิบ กว่าทุกปีนะครับ ก็ ก็ดูดีนะครับ ปี หกหก สิบจุดเก้าหนึ่ง นะครับ เอ เอส เค นี่ยังค่ายังต่ำนะครับ ค่าเป็นเลขตัวเดียว Pylon ก็ปีนี้ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ อาร์ โอ เอ แต่ปีก่อนๆก็ทำได้ดีนะครับ JMT ก็ เจ็ดจุดเก้าหก นะครับ ยังต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ สวัสดิ์ เก้าจุดหกสาม ก็ต่ำกว่าเกณฑ์ แต่ว่าสวัสดิ์ส่วนใหญ่ก็ทำได้ดีนะครับ ยกเว้นปีนี้ก็หลุดเลขสองตัวลง AP ก็ก็ดูดีนะครับ ไม่น่าเกลียด สิบจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวสุดท้าย เอส ซี ซี เอส ซี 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 ก็ อาร์ เอ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะก็ต่ำกว่าเกณฑ์พอสมควร ตัวต่อไป อาร์ โอ อี นะครับ Return on Equity นะครับ ก็ถ้าไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะถือว่าเป็นหุ้นที่สร้างกำไรได้สูงนะครับ ก็คือให้ผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นได้สูงนะครับ Origin ก็ทำได้ดีนะครับ เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะครับ ปี หกหก นั้นสิ้นไตรมาสสาม ยี่สิบจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ เอส เค ก็ทำได้ดีนะครับ ปี หกหก สิบสี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่ก็เกิน สิบห้า ทุกปีนะครับ Pylon ยังต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ ปีนี้ เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ปี หกหก สิ้นไตรมาสสาม JMT ก็เหมือนกันนะครับ แปดจุดศูนย์แปด ก็ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ ถึงกว่า สิบห้า SAWAD สิบเก้าจุดสองสี่ SAWAD นี่ทำได้ดีทุกปีนะครับ ปัจจุบันปี หกหก สิ้นไตรมาสสาม สิบเก้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวต่อไป เอ พี ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ปัจจุบัน สิบห้าจุดหกหก นะครับ ก็สูงกว่าเกณฑ์นิดหน่อยนะครับ ตัวสุดท้าย SCCC นะครับ สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาร์ โอ อี ก็เกณฑ์อยู่เยอะนะครับ ลองดูราคาล่าสุดกันนะครับ ราคาณวันที่ ห้า มกราคม ปี หกเจ็ด นะครับ Origin เก้า บาทนะครับ ก็สูงกว่า Book นะครับ Book เจ็ดจุดเจ็ดห้า เอ เอส เค ยี่สิบ บาท หกสิบ สตางค์ สูงกว่า Book นะครับ Book สิบเก้าจุดเก้าแปด Pylon สองจุดเจ็ดหก Book หนึ่งจุดสามหก นะครับ JMT ยี่สิบแปดจุดสองห้า Book สิบเจ็ดจุดแปดสอง SAWAD สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า Book สิบเก้าจุดหกสอง เอ พี สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ Book สิบสองจุดห้าสาม นะครับ ก็มีตัวเดียวที่ต่ำกว่า Book นะครับสำหรับ เอ พี SCCC หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ Book หนึ่งร้อยสิบสาม บาทจุดสาม สตางค์ครับ พี อี ไม่ควรเกิน สิบแปด เท่านะครับ ก็ Origin ห้าจุดเก้าหก เอ เอส เค เจ็ดจุดสี่หนึ่ง นะครับ ก็เป็นค่าที่ดีนะครับ Pylon ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า Pylon JMT JMT ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เกินค่าที่ควรจะเป็นไปนะครับ SAWAD สิบเอ็ดจุดห้าเก้า นี่ดีนะครับ เอ พี เหมือนกันนะครับ หกจุดหนึ่งหนึ่ง และ SCCC สี่สิบสามจุดสองสอง ก็เกินไปเยอะนะครับ เรามาดูผลตอบแทน หรืออัตราส่วนเงินปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์กับเป็นเงินบาทกันนะครับ Origin ปันผลปีหกหกนี่สูงสุดเลยนะครับ แปดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สุดก็ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ปี หกสี่ แล้วก็มาดูปันผลเป็นจำนวนเงินกันนะครับ Origin ปันผลเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ปี หกสาม ยี่สิบเก้า สตางค์ ปี หกสี่ หกสิบเอ็ด ปี หกห้า ห้าสิบเจ็ด ลงมานิดหน่อยนะครับ และปี หกหก ก็ขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบสาม สตางค์นะครับ ตัวต่อไป เอ เอส เค มีปันผลทุกปีนะครับ สูงสุดปี หกสาม นะครับ เจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีนี้ปี หกหก เจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปันผลเป็นจำนวนเงิน ก็มีปันผล ปี หกสาม นี่สูงสุดก็ปี หกสาม ก็ หนึ่งจุดเจ็ดสอง บาทครับ ปัจจุบันปี หกหก หนึ่งจุดสี่สี่ บาทนะครับ ตัวต่อไปไพลอนนะครับ ปันผลสูงสุดคือปี หกสาม นะครับ หกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันปี หกหก ห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปันผลเป็นจำนวนเงิน ปัจจุบันปี หกหก ปันผลอยู่ที่ สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ตัวต่อไป JMT มีปันผลทุกปีนะครับ สูงสุดคือปี หกหก นะครับ สี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปันผลเป็นจำนวนเงินสูงสุดก็ในปี หกหก เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ โทษนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม บาทนะครับ ก็คือ เก้าสิบสาม สตางค์ ตัวต่อไป SAWAD นะครับ มีปันผลทุกปีนะครับ สูงสุดคือปี หกหก นะครับ สี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปันผลเป็นจำนวนเงิน SAWAD ที่น่าสนใจนะครับ ปี หกสาม นี่ปันผล หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ ปี หกสี่ หกห้า หก นี่ปันผล หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ ต่อหุ้นทั้งสามปีเลยนะครับ ตัวต่อไป AP นะครับ ปันผลสูงสุดคือปี หกหก นะครับ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปันผลเป็นจำนวนเงินนี่ ของ AP นี่เพิ่มขึ้นทุกปีนะ ปี หกสาม อันนี้น่าสนใจนะครับ ปี หกสาม สี่สิบ สตางค์ ปี หกสี่ สี่สิบห้า ปี หกห้า ห้าสิบ และปี หกหก หกสิบห้า สตางค์ ก็ เติบโต ปันผลก็เติบโตไปด้วยนะครับ แต่ราคาอาจจะมีแกว่ง แต่ว่าจำนวนเงินที่ปันผลนี่เพิ่มขึ้นทุกปี ตัวสุดท้าย SCCC นะครับ ปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุดคือปี หกหก นะครับ หกจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปันผลเป็นจำนวนเงินก็อันนี้ก็คล้ายๆกับ AP เลยนะครับ ปี หกสาม ปันผล สี่ บาทนะครับ ปี หกสี่ หกห้า หก นี่ปันผล เก้า บาทเท่ากันทุกปีเลยนะครับ เพื่อนท่านใดมีเงินเหลือนะครับ ก็ เก็บหุ้นที่มีปันผลสูงๆแบบนี้ได้นะครับ ผมนำข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ถ้าสนใจก็นำไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ